สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว โคมัสุ ร้อยสามสิบรุ่นแปดนะครับ เอ็ม โอ จอเหลืองกล้องหลังนะครับคันนี้นะครับ ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับเป็นร้อยสามสิบรุ่นแปดนะครับ รถ สามพัน ชั่วโมงนะครับคันนี้ สามพัน ชั่วโมงนะครับ พี พี เอ็ม เจ็ดพัน ทั่วไทยนะครับ ใครหารถที่ยังมีประกันอยู่นะครับ ก็ยังอยู่ทั้งสองคันนะครับมีสองคันให้เลือกนะครับ สามพัน ชั่วโมงทั้งสองคันนะครับ คันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับ เครดิตดีนะครับดาวแค่สองแสนแปดหมื่นบาทนะครับจัดไฟแนนซ์ล้านสองได้นะครับ เฮ้ยจัดไฟแนนซ์ล้านสามดิ นะครับ นี่ครับ เครดิตดีนะครับมาคุยกันได้เลยนะครับแล้ว พี เอ็ม ยังอยู่ด้วยนะครับ ถ้าใคร มองหาอยู่นะครับรถที่ยังมีประกันคันนี้นะครับ ประกันศูนย์เรียบร้อยนะครับเนี่ย รถแค่ สามพัน ชั่วโมงนะครับ เฟรมสวยๆนะครับสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ มีสองคันให้เลือกนะครับร้อยสามสิบรุ่นแปดนะครับที่ว่ารถ สามพัน ชั่วโมงนะครับ นี่ นะครับระบบดีนะครับระบบดีถ้าใครจะซื้อมือหนึ่งก็ลอง ลองดูคันนี้ก่อนนะครับเผื่อถูกใจนะครับ นะครับ ราคาย่อมเยาเลยนะครับ แต่ก่อนขายล้านหกห้านะครับแต่นี้ขายลดราคาช่วงโปรหน้าฝนนะครับ ล้านหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ซื้อเงินสดราคามาคุยกันได้นะครับราคาคุยได้นะครับ ซื้อเงินสดขายได้ขายนะครับได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็เอานะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูเฟรมนะครับว่าสวยไหมนะครับเนี่ย โซ่เดิมนะครับเนี่ยเฟรมสวยๆเลยนะครับดู กิ๊บ นะครับ โซ่เดิมลูกโรลเลอร์เดิมๆโรงงานเลยนะครับเนี่ย โซ่เดิมโรงงานเลยนะครับ เฟรมสวยๆกิ๊บๆนะครับ นี่ครับ กาดล่างนะครับ อยู่ครบนะครับนี่ สวยเลย หรือใครอยากให้เราทำสีเฟรมสีดำให้นะครับซื้อไปอยากให้เราทำเฟรมสีดำให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราทำให้นะครับ ปุงกีเดิมนะครับ หรืออยากได้ปุงกีใหม่ก็มาเลือกเอานะครับมีหลายลูกนะร้อยสามสิบนะครับ เนี่ย เฟรมสติกเกอร์ เดิมๆเลยนะครับเนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ เฟรมสวยนะครับ นะครับ sprocket นะนี่ กิ๊บๆนะครับ โซ่เดิมนะครับนี่โซ่เดิมนะครับ โซ่เดิมโรงงานเลยนะครับ ลิงลิงหนามากนะครับ โซ่บูทไม่มีแตก นะครับ เฟรมสวยนะนี่ครับ เฟรมสวยนะครับ เก็บสวยตูดมีกล้องหลังนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ มีกล้องหลังให้เรียบร้อยเบแท็กหนาๆเลย เบแท็กยังหนาๆอยู่เลยนะครับ ปั๊ม ปั๊มแห้งๆนะครับไม่มีแกะไม่เคยแกะเลยนะครับ ใครหารถที่ยังมีประกัน พี เอ็ม ศูนย์อยู่นะครับ ลองเข้ามาดูคันนี้ได้นะครับ หรือว่าหารุ่นไหนนะครับ รุ่น รุ่นอื่นนะครับที่ราคาย่อมเยาก็มีนะครับโคมัสุร้อยสามสิบรุ่นแปด มีเก้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับมีเก้าแสนห้าหมื่นบาทก็มีนะครับ ดาวน้อยดาวแสนห้าได้นะครับเนี่ย คันนั้นนะครับ ระบบดีนะครับระบบดีมากนะ ฝนก็จะมาแล้ว ถึงเวลารีวิวรถทีไรฝนจะมาทุกทีเลย ว่าถึงเวลารีวิวรถทีไรฝนจะมาทุกทีเลย บูมามสวยงามไม่มีร้าวแตก
สามพันหกร้อยชั่วโมง
ใช่ไหม
พี เอ็ม สี่พัน
พี เอ็ม กี่พันสี่พันหรือเจ็ดพัน เหรอ เนี่ย ซีเรียนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกนะครับ ศูนย์แปดนะครับ เสียกระจกกระจกอยู่ครบเนาะ
นี่คือป้ายแดง
อยู่ ภายนงภายใน เลี่ยม
เช็คครั้งที่แล้วสามพันสี่
เช็คเท่าไหร่
สามพันสี่
สามพันสี่ร้อยไอ้สามพัน
หน้าจอสามพันเออ
สามพันสี่ เตรียมเบาะดูอะ
สวยไหม ยิบเลยฮะ
เก็บ
ไม่มีฟุก
ไม่มี
ไม่
เลี่ยมๆเลย
ไม่รู้จะเรียนได้
ดูดิ ดูดิ เลี่ยมเก็บ นี่ครับ สามพันหกร้อยนะครับสามพันหกร้อยชั่วโมงนะครับเลี่ยมๆเลยสวยจริงๆนะครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับลองมาลองระบบได้คันนี้นะครับเนี่ย วิทยุวิทยุยังอยู่นะครับข้างหลังนะครับ เบาะนี้ยังไม่ฉีกเลยเนี่ย ครบนะครับ ซื้อสดนะครับราคามาคุยกันนะครับขายได้เราขายนะครับราคานี้นะครับ เดี๋ยวพร้อมส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ กระจกกระจกอยู่ครบนะครับ ฟิล์มสวยๆเลยนะครับ เนื้อตัวสวยงาม ดูน็อต น็อตซีลกระบอกยังไม่เคยโดนกุญแจเลยเนี่ย น็อตกระบอกยังไม่เคยโดนกุญแจเลยเนี่ย เดิมมาก แห้งกิ๊ก แล control ยังอยู่เลี่ยม สวยกว่านี้ก็รถป้ายแดงแล้วนะครับ สวยกว่านี้ก็รถป้ายแดงมือหนึ่งแล้ว ป้ายแดงก็น่าจะสามล้านกว่านะครับ เสียงนิ่มๆเลย เดิมมาก ไม่เคยแกะ เดิมทุกจุด สนใจโทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปด นะครับรถอยู่ราชบุรีนะครับ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับ ราคาหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับหรือว่าจะเอารุ่นเจ็ดเนาะ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ สองร้อย ร้อยสามสิบนะครับโกโบ โกบีนะครับมีหมดนะครับฮิตาชินะครับเนาะ ตรงนี้นี่มีแคทนะครับ บูมยาวนะครับ หารุ่นไหนอยู่ก็ลองโทรมาคุยสอบถามกันได้นะครับเผื่อเรามีรถนะครับ อยากซื้อขายแลกเปลี่ยน return เลิกกิจการนะครับไม่ไหว อยากขายก็ลองโทรมาคุยราคาได้นะครับ เราซื้อได้ซื้อนะครับ ถ้าโกบีก็โทรมาคุยราคาเลยครับอยากขายเท่าไหร่นะครับถ้าเราซื้อได้ซื้อต่อรองราคากันนะครับ นะครับ เอารถเก่ามา turn นะครับ Mark Three Mark Five นะครับมา turn เป็นเงินดาวน์นะครับ มา turn เป็นเงินดาวน์ได้นะครับเอามา turn เป็นเงินดาวน์ได้ Mark Three Mark Five นะครับได้หมดนะครับรุ่นห้ารุ่นสองรุ่นสาม ได้หมดเลยนะครับ ลูกค้าไม่มีเงินสดนะครับอยากเอารถเก่ามา turn เป็นเงินดาวน์ได้หมดราคามาคุยกันที่บ้านเลยนะครับถ้าราคา ที่ว่าซื้อ ที่ว่าจะเอารถมา turn นะครับถ่ายแค่รูปมาแล้วก็มาคุยกันหน้างานเลยนะครับอยากได้ราคาเท่าไหร่ เราซื้อได้เท่าไหร่นะครับขายได้ขายนะครับ ต่อรองหน้างานมันคุยราคากันได้มากกว่านะครับอยาก ซื้อเท่าไหร่คุยง่ายนะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ